สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาเบิงช่างเปลี่ยนบูชใบมีดของ EF สามสิบเก้า นี่เพิ่นสิเปลี่ยนบูชสลักใบมีด คือกันกับคูโบต้าเด้อค่ะ เนี่ยมันสิใส่กันได้บ่เนี่ยมาเบิ่งกันค่ะ อาทิตย์เอาออกมาเบิ่งกันน่ะ
มื้อนี้สิมารีวิวเรื่องเปลี่ยนบูช บูชสลักใบมีดตัวดันดินหน้าครับ ลางคนว่าใส่จั่งใดมันคงถูกบ่ถูกที่คุยกันเที่ยก่อนไหมครับ อันนี้บูช บูชใบมีดของยันมาครับกับคูโบต้าก็ใกล้ๆเคียงกันครับ ตัวนี้มันสิหลวมครับยามไถมีดมันก็สิดันดินได้ดีครับ เวลาเปลี่ยนเราก็สิเปลี่ยนบูชตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ถ้ามันเลื่อนขึ้นบนได้สูงหลายนี่เลื่อนบนตัวรูนี่ครับนี่ได้สูงหลายเราก็สามารถ หนุนแหวนตัวนี้ตัวหนึ่งหรือสิเป็นตัวล่างหนาก็ได้ตัวบนหนาก็ได้ แล้วแต่ช่างสิเห็นครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใดแล้วแต่ช่างสิเบิ่งเอา สมควรว่าสิหนุนจั่งใดหรือสิบ่ใส่ตัวบนก็ได้ครับใส่แต่ตัวล่างตัวนี้ตัวเดียว เวลาเสียบมาสิอยู่ลักษณะนี้ครับ นี่ครับ แต่ว่าตัวนี้หลวมจั่งซี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับตัวหนึ่ง แล้วก็รองตัวนี้ตัวหนึ่ง เชื่อมติดใส่นี่ตัวหนึ่งครับตัวนี้ตัวหนึ่ง นี่ครับ ตัวนี้ครับ เปลี่ยนแต่ว่ามันก็บ่แม่นว่าสิตายตัวซุคันเด้ครับตัวนี้ มันต้อง ให้ช่างเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งครับว่าสิเปลี่ยนหรือสิบ่เปลี่ยนก็มีแค่นั้นนะครับ ครับ
มันหลวมแต่ว่าใส่กันกับของ
คูโบต้าได้ครับ
เอ่อดัดแปลงเอาคือเก่าเนาะ
แม่นครับเพราะว่าตัวนี้มันบ่มีบูชตายตัวดอกแม่นบ่มีบูชขายเราก็สามารถกลึงเอาได้ตัวนี้
เป็นก็ได้
บูชสลักตัวหน้ามันตัวยาวนี่ครับ อยู่นี่ทางร้านก็มีขายกันครับ ส่งให้ได้ครับ แต่ว่าก็สิใหญ่กว่าคูโบต้าอยู่คันบ่ถือกันก็ต้องกลึงแล้วครับตัวนี้
นี่ตัวเก่า อันนี้เป็นตัวใหม่ก็ใส่สลักตัวที่ ใบมีดคือเราสิดัดแปลงว่าสิใส่หม้องใดใส่ตรงใดขึ้นอยู่กับช่างค่ะ